วันนี้พามาชมไร่กะหล่ำที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ โอ้ย สวยมาก นี่เจ้าแรก โอ้ เยอะจริงๆ จะพาไปดูกะหล่ำ โอ้ย เจ็บ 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 อ้าว กำลังพ่นยาอยู่ แล้วนี่ก็คือที่พัก อันนี้เจ้าที่สองนะครับ เจ้าที่สอง ยาวไปข้างล่างนู่นเลย นี่ก็กำลังพ่นยา แล้วก็เหลืออีกเจ้าตรงนู้น ตรงนู้นของน้า ตรงกลางนี่เป็นของน้องชายทำกับน้าอีกคนนึง โอ้ หมอ ฮัลโหล โอ้โห หอมจริงๆ <laughs> ไร่นี้ปลูกทีหลังนะ กำลังเริ่มสวย รวมๆ นี่กี่ไร่นี่ 30 ถึงไหมเนี่ย อุ้ย ไก่ป่าขันแล้ว อีกประมาณกี่เดือนนี่ Txhua pes tsawg hnub li mam laib tsav di puas? Txhua pes tsawg hnub no na. Xub yog los tsis tau laib ib hlis os. Ua tseem. Nws yog qeeb los yog xaib nws? <laughs> รออีกเดือนกว่านะ ถึงจะได้ตัด โอเค.